F R O N T A L B O N E ฟอนเทอร์โบนกระโหลกศีรษะส่วนหน้าผาก P A R I E T E L B O N E ฟาไลช่อโบนกระดูกข้างกระโหลกศีรษะ T E M P O R A L B O N ทิมไพเรลโบนกระโหลกกระดูกขมับ O E O I P I T A L B O N E, occipital bone, กระดูกท้ายทอย S P H E H O I D B O N, sphenoid bone, กระดูกรูปผีเสื้อ E T H M O I D O N E, e m o i d bone, กระดูกส่วนบนช่องจมูก B o n a e s a l b o n e s เนื้อเสบนกระดูกสันจมูก vomevbone v ว m e r เมอรบนกระดูกการจมูกด้านใน lnferiorno salconcha ซ i ฟิเลียเนื o ้อ n สคอนกระดูกด้านในจมูก l a c r i m a l b o NES e ลาคามโมลโบน,บนกระดูกข้างถุงน้ำตา Z YgoMATIC BONES ไซโ e สก,กมาติกโบนกระดูกกระโหลกหนกระดูกโหนกแก้ม p a l a t I N e B O N E บบาลาชัโบนกระดูกเพดาน M A X I W L E R Y B O N E S คาซิลลี่โบนกระดูกขากรรไกรบน M A N D I B L E B B O N E เมทิเบิลโบนกระดูกขากรรไกรล่าง M A W L E U S เ m e l i u สกระดูกคอน LNCVS อิงคักระดูกั่้ง STL PES เตมัสกระดูกโกน C CERVICAL VRTEBRAE s e r v i c a l v e r t e b r a กระดูกสันหลังส่วนคอ THORA CICVRTEBRAE e ทอรัสซิกเวอร์ทิเบิลกระดูกสันหลังส่วนนอก L-LVM, BAV, VERTEBRAE, l u m b สเวอร์ e ิเบิกระดูกสันหลังส่วนเอว SACRUM, VERTEBRAE, สคับเวอร์ทิเบิลกระดูกสันหลังส่วนแขนหนีบ c o w c y x VERTEBRAE คอ x ซี่เวิร์ติเบิลกระดูกสันหลังส่วนก้นกบ C L A V I C L E คาวิเคิลกระดูกไยปรารา S C A P U L A สแคปูล่ากระดูกสะบัก S V M E W V S h u m u l a t กระดูกต้นแขน R A D I V S Radius กระดูกปลายแขนด้านนอก L U L N A Anna กระดูกปลายแขนด้านใน C A R P A L B O N E S ขาผ้าบนกระดูกข้อมือ M E T M E T A C A V P D L B O N E S เมทาคาผ้าโบน กระดูกฝ่ามือ pha langes แฝงกระดูกนิ้วมือ femur เมอร์กระดูกต้นขา patl pate b l a f e t a กระดูกสะบ้า tibia a ่เบียกระดูกปลายแขนส่วนหน้าแข้ง fibula fibula กระดูกปลายแขนส่วนน่อง tarsal bones ขาซัดโบนกระดูกข้อเท้า metatarsal bones e แมนอานาโโบนกระดูกฝ่าเท้า p h a l a n g e s ฟาแลนกระดูกนิ้วเท้า f l e x i o n แฟลชชันการงอ e x t e n s i o n extension การเหยียด a a b d u u c t i o n abduction การกลาง A W d u c t i o n abduction การหูบ circumd v c i o n circum circumduction การหมุนควง rota t, A t i o n rotation การหมุน pro NATION f i o n a t i o n การคว่ำมือ SUPINATION a t i o n การง่ายมือ LNVESION v, e v Inversion การเปิดเท้าด้านใน EVERSION e การเปิดเท้าด้านนอก PLAN TAV T.L.E.X.T.I.O.N. Plantar flexion การกดฝ่าเท้า e ลง D.O.R.S.I.F.L.E.X.T.I.O.N. Dorsiflexion การยกหลังเท้าขึ้น E.L.E.V.A.T.I.O.N. Elevation การยกขึ้น D E P R E W S I O depletion a การกดลง